กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอมอ่ะโอเคท่านผู้ชมวันนี้ เรามาแบบไม่มีอะไรมากมายนะครับ คือตั้งแต่ที่เราลงคลิป GPS สุดระทมไปนะฮะ รู้สึกว่าไมค์กูจะมีปัญหาแล้วก็เข็มไมค์แม่งก็น่ารักเกินไปนะครับ จริงๆผมเคยวัดไมค์เจ้าตัวเนี้ยไมค์ตัวนี้เลยนะครับ วัดกับเวฟเนี่ยผมอ่อน 10 แล้วก็ไปวัดกับ XMAX ผมอ่อน 20 ก็ประมาณว่ามันวิ่ง 120 ผมวิ่งอยู่100เดียว มันวิ่ง100ผมวิ่ง 80 ประมาณนั้นนะฮะ แต่กับ GPS กูอ่อน 40 เลย SK โคตรระทมเลยนะฮะ 40 แต่ว่าอย่างว่าท่านผู้ชมผมว่า GPS มันขึ้นช้าเกินไปนะครับ บางคนก็บอกว่ามันขึ้นช้า บางทีก็เป็นที่เน็ตเป็นที่อะไรอย่างงี้ ผมก็ว่ามันช้าแหละ ไม่รู้จะเชื่อได้หรือเปล่าท่านผู้ชม แต่มันได้แค่ 120 คือว่าจริงๆมันไหลไปอีกแหละ มันไหลไปอีกแต่ทางมันหมดนะครับ มันก็ไม่ขึ้นไปแล้ว เหมือนว่ามันขึ้นช้าหน่อยไหมขึ้นช้าแต่ลงโคตรเร็วเลย โอเค เรื่องนั้นช่างมันนะครับ เราจะปล่อยเรื่องระทม <laughs> ให้มันผ่านไป วันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเข็มไมล์ ls นะครับ แล้วก็จะตั้งไมล์ให้มันแข็ง ผมจะตั้งแข็งสักประมาณ 20 นะครับ 20น่าจะ 20 ไปเลยก็ได้ ทีแรกว่าจะตั้งสัก 30 โอเคท่านผู้ชม อันนี้เป็นไมล์ ls นะครับ ส่วนไมล์ของใครที่เป็นรุ่นอื่นก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าเลยกันนะ อันนี้ของ ls นะครับ มันจะมี น็อตเห็นไหมมีน็อตก็แกะน็อตออกนะครับ โอเค แกะแล้ว ไอ้เจ้าของ L จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีพวกชุดตัวเนี้ยให้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ครอบสีดำมันอะมีให้เปลี่ยนถือว่าสุดยอดมากนะฮะ เล่นพวกรถตัวใหม่ๆมันก็ดีอย่างเงี้ยของ VR ไม่มีให้เบิกแล้ว แล้วก็ไม่มีเทียมให้เปลี่ยนด้วย อันนี้ของ ls ท่านผู้ชม เป็นไมค์ตัวใหม่ที่แบบว่าเป็นไมค์รถรุ่นใหม่ที่แกะง่ายมากๆครับ คือมันแกะน็อตแค่2ตัวตรงเนี้ย เนี่ยแค่2ตัวตรงเนี้ย แล้วมันเอาไมค์ออกมาได้เลยเว้ย มันถอดสายตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ถอดสายไมค์นะครับ ออกมาเลยง่ายมากๆ ถ้าเป็น VRTZ กูต้องก้มลงไปข้างล่าง เพื่อแกะน็อตยึดมันนะครับ คือแบบยุ่งยากมาก อันนี้ผมว่าจะเอาไมค์มันมาตั้งใหม่ด้วยนะอุ๊ยอะไรเนี่ย คราบน่าจะเป็นคราบกาวนะครับ อันนี้ถ้า อันนี้สุดมาอันเนี้ยมันจะใช้มือดึงได้เลยนะฮะ ถ้าใครใช้มือดึงไม่ได้ก็ให้เอาช้อนเนี่ย2คันนี่นะครับ งัดขึ้นมาทางแบบนี้ทำอย่างเงี้ย ข้างๆมันเงี้ย แล้วก็งัดพร้อมๆกันมันจะออกมา อันนี้ผมเตรียมเผื่อไว้เผื่อมันเอาไม่ออก แต่ไม่ออกง่ายเหลือเกิน ผมว่าจะรีไมค์ด้วยนะผู้ชม มีใครจะดูวิธีรีไมค์ไหมครับ ถ้ามีก็ตามมากันเลย จริงๆอ่ะคลิปรีไมค์เคยทำไปแล้วล่ะ แค่เราถ่างตรงนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยแผงตัวเลขข้างหลังนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะไอตัวสีเนื้อเนี่ยไม่สามารถรีได้นะ ผมพยายามทำแล้วมันทำไม่ได้นะฮะ หรือว่าถ้าใครมีความสามารถ ก็ลองทำดู แต่ว่าไอตัวสีเนื้อเนี่ยจริงๆอ่ะเราหมุนข้างในนี้นะครับ เราหมุนไอลูกตัวเนี้ย น่าจะลูกตัวนี้ใช่ไหมลูกตัวนี้แหละ พอเราหมุนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เลขอาจจะขึ้นไปเอง แต่อันนี้เราขี้เกียจหมุน ใครขยันก็หมุนไป ใครดีดก็หมุนไป นี่ท่านผู้ชม เราถ่างตัวนี้นะครับ ถ่างฝั่งข้างๆเนี่ยที่เราจะรีนะครับ เนี่ยถ่างปุ๊บแล้วเลขอะมันจะหมุนได้ ใครมีเข็มก็ใช้เข็มนะครับ จะได้ง่ายๆ แล้วก็หมุนมันไป หมุนมันขึ้นก็ได้นะ หมุนมันขึ้นแบบแนวเดิมของมันที่มันหมุนน่ะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันกำลังหมุนอยู่นะ อันนี้ เดี๋ยวผมจะรีให้ดูเลยทีเดียวแล้วนะ ง่ายดี มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นะครับ เป็นศูนย์แล้วนะฮะ เห็นไหม แล้วทีนี้เราก็ทำตัวอื่นเนี่ยก็ทำเงี้ย เนี่ยจากสมมุติเราจะทำเลข4ใช่ไหม เลข4ให้เป็นเลข0เนี่ย เราก็มาง้างฝั่งตรงเลข0ที่เราทำไปแล้วนะครับ เนี่ย เรามาง้างแผงเลข0ตรงเนี้ยที่เราทำเป็น0ไปแล้วนะครับ ง้างมันออกแล้วก็หมุน หมุนเลข4อ่ะ ได้ประมาณนี้ท่านผู้ชม 00 นะครับ ใครไม่อยากได้เลขนี้ก็อยากได้เลขไหนก็หมุนกันเอาแล้วกัน อยากได้ 999 ก็หมุนกันไป มาทีนี้ ผมมีเข็มไมล์นะครับของ VR แต่ไม่รู้แม่งจะใส่กันได้ป่ะนะ อันนี้ผมก็ทำการฝนให้เข็มมันรีบๆเล็กๆนะครับ มันจะได้ดูเพียวๆหน่อย ถ้าเทียบกับเข็มเก่าแล้วเนี่ยเห็นไหม ของ L จะเป็นสีแดง แต่เนี่ยจริงๆมันแดงนะ มันซีดไปหมดแล้ว เก่าแล้วมันซีดนะครับ มาท่านผู้ชมทีนี้ เราก็มาใส่เจ้านี่ลงไปนะครับ ให้ใส่ไปอยู่ตำแหน่งเลข0พอดีถ้าเราจะตั้งไมล์แข็งนะ การตั้งไมล์อ่อนจริงๆไมล์อ่อนไม่สามารถตั้งได้ครับ แต่ว่าสามารถทำได้ ทำให้มันอ่อนท่านผู้ชมเห็นขดสปริงไหมครับ เอาเป็นว่ามันมีขดสปริงอยู่ข้างใน ขดสปริงอยู่ข้างใน วิธีทำก็คือการหมุนหน้าไมล์นะครับ ทำอย่างนี้ เฮ้ยแม่งใส่กันได้ปะวะ เฮ้ยท่านผู้ชมแม่งใส่กันไม่ได้ชิบหายแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยแม่งใส่กันไม่ได้ เอาชิบหายแล้วแล้วกูเอาเข็มไมล์มาแล้วว่ะ ทำไงดีวะ น่าจะต้องขยายรูซะแล้วมั้งเนี่ย น่าต้องได้ขยาย อันนี้มันเอาของอะไรมาใส่วะ สรุปคือของ VR มันใส่ไม่ได้ท่านผู้ชม ใส่ได้แหละแต่มันต้องขืนเข้าไป โอเค อันนี้ท่านผู้ชม สมมุติว่าผมเปลี่ยนไปแล้ว เพิ่งรู้ว่ามันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลองแก้อีกทีนะครับ แต่คงไม่ได้เอาลง วิธีการตั้งไมล์อ่อนไม่ยากท่านผู้ชม เราแค่หมุนเงี้ย แล้วหมุนเนี้ย หมุนมันเล่นอย่างเงี้ย หมุนเงี้ย หมุนมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่ามันจะได้อ่อนที่เท่าไหร่นะ อีกเรื่องนึงนะ เนี่ย เราหมุนไปเลย นะครับ หมุนให้มันวิ่งเรื่อยๆ อยากได้เท่าไหร่ก็หมุนไป หมุนหมุนแบบหมุนให้ขดสปริงมันล้า นึกออกไหม ผมไม่ต้องการให้มันล้า ผมต้องการให้มันแข็ง ก็ง่ายๆท่านผู้ชม เวลาเราหมุนเนี่ย ไอ้ขดข้างในเนี่ยมันจะหมุนไปด้วยเห็นไหม เห็นไหมครับ ลูกข้างในจะหมุนไปด้วย สมมุติว่าเราตั้ง สมมุติว่าเข็มนี่มันอยู่0ใช่ป่ะ ก็จับเข็มอะมาที่20 จะจับข้างในมันยังไงวะ เนี่ยท่านผู้ชม ผมจะให้เข็มมันอ่อนให้เข็มมันแข็ง20นะครับให้เราตั้งเข็มมาที่20ตั้ง40เลยก็ได้จับง่ายดี ทีนี้เราเอาเข็มออกนะครับแล้วเราเอาเข็ม มาไว้ที่0ทีเนี้ยไมล์มันจะกลายเป็นไมล์แข็งกันแล้ว นะครับมันจะเป็นไมล์แข็ง40นะครับมันจะกลายเป็นไมล์แข็ง40แล้ว แข็งนะไม่ใช่อ่อนนะแข็งนะที่เห็นมันดีดกลับเร็วๆเพราะมันแข็งนะครับ ขดสปริงมันขดนะฮะมันขดกันอยู่ยิ่งขดเยอะก็จะยิ่งแข็ง แต่ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ว่างานนี้ก็วิ่งไม่ถึง200แล้ว เห็นไหมครับมันจะตีกลับค่อนข้างจะเร็วเห็นไหม เห็นไหมจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าหาคอนเทนต์อะไรดีๆได้แล้ว เดี๋ยวจะเอามานำเสนอกันนะครับเดี๋ยวส่วนไมค์ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองไปลอง test ให้ดูอีกทีนึงนะน่าจะเร็วๆนี้แหละไปลอง test วิ่งนะครับว่า แม่งจะแข็งจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเค คลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า